สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่องลองตุ๊กกู
พบกับช่อง รองตุ๊กครูอ๋อย channel นะคะอุ้ยเราลืมใส่แมสเดี๋ยวไปเอาแมสก่อน
channel
<laughs> วันนี้นะคะอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ ร้านเสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาวนะคะอากาศเย็นๆช่วงนี้มีร้านเสื้อกันหนาวขึ้นมานะคะตอนนี้นะคะว่าคุณทีมคุณโนนานะคะได้เอาเสื้อไปแจกนะคะ บรรยากาศยามเช้า
เราจะไปดูจักรยานกัน
กับร้านนะคะ เดี๋ยวเราก็
อยาก
จะมีเสื้อทีมของเราแบบนี้ ร้านค้าก็เริ่มเปิดทยอยเปิดนะคะบรรยากาศช่วงเช้าๆ
นี่มีน้ำแตงโมด้วย แม่เขามีน้ำแตงโมด้วยแต่เขายังไม่เปิด
ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะคะ
พี่พึ่ง
โอเค เดี๋ยวเราไปโรงเรียนก่อนแล้วเรากลับมา เจอกันนะคะ
ตอนบ่ายนะครับ
ตอนช่วงบ่ายค่ะ
จะไปสักคนเลยด้าน
<laughs>